เอาละสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมมีตัวรับสู่ช่องของผมนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Kamen Rider Battride War นะครับ หลังจาก part ที่แล้วนะครับที่เราได้เล่นกันผลตอบรับค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะฮะ แล้วก็มีหลายๆคนที่คอมเมนต์เข้ามาเนาะบอกว่าเกมนี้เล่นใน พี พี เอส พี พี หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับผมผมเล่นในแอป เอ่อ P เอ่อขึ้นรูปดีกว่านะครับผมพร้อมชื่อของมันนะฮะ โดยแอปนี้นะครับผมจะเป็นแอปที่ช่วยในการเล่นเกมพวก วี เอส สาม นะฮะ โดยวิธีโหลดนะครับผมโยนให้น้องฟีโน่นะครับผมเดี๋ยวเขาจะตามเม้นในเม้นคลิปเก่าๆนะครับเขาจะบอกว่าโหลดอะไรยังไงยังไงก็สามารถไปดูที่คลิปเก่านะครับ เพราะเรื่องนี้ผมไม่แน่นจริงๆว่าผมขอโทษทุกคนจริงๆนะที่แบบว่า อยากให้สอนโหลดแต่ว่ามันผมไม่แน่นจริงๆอ่ะเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลของอันนี้นะครับเพราะผมให้น้องเขาโหลดให้นะฮะ ก็ตามนั้นเลยจ้ะ ต่อจาก part ที่แล้วนะครับผม คือก่อนที่เราจะไปเริ่มเกมนี้นะฮะ ก็อยากจะบอกว่าผมได้เคลียร์ด่านต่างๆ จน เรา เรามาที่จุดจบของไรเดอร์กันเลยดีกว่านะครับผม แต่ก่อนหน้านั้นเรามาเล่นด่านนี้นะฮะเพื่อให้รู้ว่าก่อนหน้านั้นเกิดอะไรขึ้น และต่อจากนี้นะครับผมผมขอให้ทุกคนลองไปฟังเนื้อเรื่องของเกมนี้ ผ่าน Siri ดีกว่านะครับผม มา
สรุปเนื้อเรื่องหลัก Chronicle Mode การสูญเสียความทรงจำ เหล่ามาสไรเดอร์จากยุคเฮเซ่ถูกขังอยู่ในโลกมิติแห่งความฝันที่มีชื่อว่าเอมเนโมซิเนะมาเนโมซินีซึ่งเป็นชื่อเทพีแห่งความทรงจำในตำนานกรีก ในโลกนี้ความทรงจำและพลัง ของไรเดอร์ส่วนใหญ่ได้ถูกผนึกและบิดเบือนไป ผู้รอดชีวิตคนสุดท้าย มีเพียงมาสไรเดอร์วิซาร์ดคาเมนไรเดอร์วิซาร์ดเท่านั้นที่สามารถหลุดพ้นจากการถูกผนึกความทรงจำได้ ด้วยความช่วยเหลือจากสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายนกนางนวลชื่อคานาเรียภารกิจของวิซาร์ดวิซาร์ดต้องออกเดินทางในโลกเอมเนโมซิเนะเพื่อต่อสู้กับเหล่าปีศาจ และที่สำคัญคือต้องต่อสู้กับไรเดอร์คนอื่นๆ ที่ถูกบิดเบือนความทรงจำ โดยปกติแล้วจะปรากฏเป็นศัตรูในด่านแรกแรกของไรเดอร์แต่ละคน การต่อสู้และเอาชนะจะช่วยปลดผนึกและฟื้นฟูความทรงจำให้กับไรเดอร์คนนั้นๆ ทำให้เขากลับมาเป็นพวกเราและร่วมต่อสู้ได้ ตัวร้ายเบื้องหลัง ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดคือคาราสึ คาราสุ อดีตนักวิทยาศาสตร์จากองค์กร Foundation X คาราสุร่วมมือกับภรรยาของเขาคือ คานาเรีย คานาเรีย ในการสร้างโลกเอมเนโมซิเนะขึ้นมา โดยมีเป้าหมายที่แสนเศร้าคือการเก็บวิญญาณของลูกชายที่ป่วยโคม่าของพวกเขาไว้ในโลกแห่งความฝันนี้ตลอดไป เพื่อให้เขาไม่ต้องเผชิญกับความตาย การต่อสู้ครั้งสุดท้าย ในช่วงท้ายของเกมคาราสุจะเข้าควบคุมร่างของไรเดอร์คนอื่นๆ เช่น สเกล อีเทอร์นอล เดคเคดคอมพลีท ฟอร์ม มาต่อสู้กับเหล่าไรเดอร์ที่ฟื้นคืนความทรงจำแล้ว บทสรุป เหล่าไรเดอร์รวมพลังกันเพื่อทำลาย แกนหลัก core ของโลกเอมเนโมซิเนะทำให้พวกเขาเป็นอิสระจากมิติแห่งความฝันนั้น และโลกแห่งความทรงจำก็ได้ล่มสลายลง ในฉากสุดท้ายคาราสุและคานาเรียกลับไปหาลูกชายที่โรงพยาบาล และพบว่าลูกชายของพวกเขาฟื้นจากอาการโคม่าอย่างปาฏิหาริย์หลังจากการต่อสู้ของไรเดอร์ได้ช่วยเขาไว้
อ่าเรียบร้อยไปแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณ Siri มากๆเลยที่พูดนะครับ ก็เนื้อเรื่องในเกมนี้นะฮะจัดได้ว่ามาก่อนมาก่อนการสุดๆเลยนะเว้ยมาก่อนการไอ้ไรเดอร์คนใหม่ที่เพิ่งมา ชื่ออะไรนะเซตปะ เออมาก่อนเซตอีกนะครับก็ตามนั้นแหละจ้ะดังนั้นมาครั้งก่อนนะครับเราได้พูดว่าอะไรนะก็จริงๆนั่นแหละนี่มันโป๊ะมานานแล้วนะฮะก็คือเราสามารถเล่นพระรองไรเดอร์ในภาคต่างๆได้นะครับแต่ก็ไม่ครบนะมันยังขาดไปหลายคนอยู่นะฮะที่มีตอนนี้ก็จะมีตัวของ เทรุอิริวตำรวจชีวิตดีเพราะมีเมียนะครับ ก็เอสเซลนะครับผมและเบิร์ดนะฮะเมเทลนะครับแล้วก็ตัวของแฟงโจ๊กเกอร์นะครับซึ่งจริงๆปกติมันต้องเป็นพระรองใช่ไหมแต่ว่าคือ double น่ะปกติในเกมของมันมันจะ ให้มันเป็นฟอร์มใช่ไหมล่ะแต่ว่าในเกมนี้นะครับแยกออกมาเลยนะฮะให้ฟิลิปเป็นของฟิลิปแล้วก็ตัวของ บีสนะฮะเออเกือบเรียกอาบีสละอาบีสนี่อีกตัวหนึ่งนะครับก็ในวันนี้เราจะมาเล่นตัวของ เอส เอล ดีกว่านะครับเพราะว่า ตัวละคร เอส เอล อ่ะมันเป็นตัวละครที่ผมมองว่า มันมันมันแอคอาร์ตดีอะครับผมดังนั้นเราจะจับเทรุอิริวมาเล่นนั่นเองนะครับ อย่ามาตั้งคำถามกับคอยเด้อ เอ้ยมาบิดบิดโหด ไม่ดาบมันหนักโอ้ยเท่เท่เหลือเกิน มาแล้วผมเพิ่งดูมาไรเดอร์ดับเบิลจบนะครับบอกได้เลยว่าตัวละคร เอส เอล นี่มันน่าหมั่นไส้จริงๆเลยแต่มันก็เท่มันเท่แต่มันน่าหมั่นไส้อะเออ มาไหน เออนี่เดี๋ยวเร่งเครื่องขอเร่งเครื่องหน่อยฮันแน่ขอเร่งเครื่องหน่อยมา ตัวพี่ค่อนข้างร้อนละน้องเอ้ย ชอบมากเลยนะครับผมผมชอบตัวละครที่สีแดงแบบนี้และอย่างที่ทุกคนเห็นตอนต้นเมื่อกี้นี้นะครับผมว่ามันสามารถกลายร่างเป็นรถได้เออนี่ เราจะมีมอเตอร์ไซค์ไปทำไมในเมื่อเราสามารถเป็นมอเตอร์ไซค์ได้เองนะนะ นะครับผมแล้วก็ตามเคยนั่นแหละครับผมตาม step ของตัว เอส เอล นะฮะ มันมันจะมีร่าง Trial ใช่ไหมล่ะมันก็จะตีฮิตแบบว่าสูงๆนะครับทุกเกมเลยเป็นแม่งทุกเกมเลย มันจะตีฮิตซะสูงเลยตัวของ Trial อ่ะ มาดังนั้นนะครับผมเราก็จะมาเล่นในเกมนี้ละมา ครับมา เออไหนดูซิว่าเนื้อเรื่องมันจะเกี่ยวกับเนื้อเรื่องที่เกมมันบอกมาไหมเพราะว่าตอนนี้ฉันกำลังทำการช่วยเด็กคนนั้นอยู่อืมอืม อยากตีฮิตเยอะๆพี่ผมจำได้ว่า Trial มันมีฮิตเยอะกว่านี้เอ้ย จี เอ็ม สวัสดีครับ จี เอ็ม แกอยากเป็นไรเดอร์คนสุดท้ายไหม เอามาแล้วมาแล้วคนเสียมคนเสียมของไหนกาสวายผมอยากจะกลายเป็น เอส เอล สวายโอ้ยโอ้โหใครยิงวะเดี๋ยวนะ ออกซึร์ มา Maximum Drive เอาไม่รู้แหละ เอ้ยอย่ามาตั้งคำถามกับฉันนะแกถามว่าฉันจะเป็นไรเดอร์คนสุดท้ายหรือเปล่าหรอไม่ใช่ว่าแต่อย่ามาตั้งคำถามเออไม่ชอบไม่ชอบอย่านะครับคุณมาตั้งคำถามกับผมระวังโดนมาตรา A B C D E F G นะครับข้อหาแบบว่า ถามเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะซักไซนะ เออ ไหนไหนไหนตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะนอกจากกดค้าง เอ้ยเอ้ยเอ้ยครับผมครับผมเอ้ยจริงพี่จริงพี่ อืม เอ้ยนี่ มามาผมไม่อยากคุยด้วยละผมจะใช้ร่างที่แอคอาร์ตที่สุด อ้าว <laughs> ยัง ยังอีโกเอามาได้ละได้ละแกคิดว่าแกเร็วมากไหมเจอร่าง ตีตีตีดกูหน่อย เอ้ยเอาไม่โดนเอาจบละเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอา จี เอ็ม เอาโดนอยู่ เฮ้ย แล้วฟีนิกซ์มายุ่งอะไรอ่ะเอ้ยเป็นนกเพลิงเหมือนกันแล้วเข้ามาช่วยกันหนอเอ้ยพวกนี้มันหัวกันเนาะ เอ้ยแต่ไม่รู้แหละ จี เอ็ม จี เอ็ม อยู่ด้านหลัง เออโดนได้ยังไงตุ๊บ เอ้ยเส้นชัยของแกคือการที่โดนฉัน ไอ้เอ้ย มาเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ เอ้ยโคตรเท่ ไม่มีเหตุผลอะไรเท่มันเท่เฉยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นั่นไอ้นั่นอยู่ไหนไอ้นกไอ้นกนั่นอยู่ไหน เออไอ้นกไอ้นกนั่นอยู่นี่ไอ้นกนั่นอยู่นี่เอาไม่รู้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  อืม จริงๆแล้วนะครับผมหลังที่ผมได้ลองเล่นตัวของ เอส เอล ใช่ไหม เอส เอล นั่นแหละ เออมันก็เป็นตัวหนึ่งที่ไม่ได้แย่นะมันไม่ได้แย่เลย ผมจำไม่ได้ว่าครั้งก่อนผมทำ full full combo hit ยังไงอะ เอ้ย maximum drive เอ้ย เตะก้านคอนี่ท่าเตะโคตรแอคอาร์ตแต่ขาพวกนี้บังหมดเลย เฮ้ยโอ้โห พี่จ๋า พี่ให้พี่ให้ เอส เอล ที่แบบว่าเป็นพระรองมาสู้กับระดับโอก็อตอย่างนี้หรอโอ้โห มันจะเกินไปแล้วคนที่ต่อกรกับมันได้มีแต่หิมะเท่านั้นแหละไม่ใช่คูกะ ultimate นะเว้ย เออคูกะ ultimate นี่ต้องไปเจอกับวิสาดนะฮะ เอ้ยมาเร่งเครื่องก่อนขอเร่งเครื่องก่อน เพิ่มอัตราเพิ่มอัตราเครื่องร้อน เอ้ยโอ้ยอุ่นอุ่นดากุตาเซบ้า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอ้ยจึ๊ดอะจึ๊บนี่นะครับ แกบังอาจจะสู้กับลูกรักเกมเกมไรเดอร์ของบันไดหรอคนที่มีฮิตเยอะที่สุดนะมีแค่ไอหมอนี่เท่านั้นแหละ ถ้าแบบว่าเอาไม่เอา combo นะนะ ใช่ไหมล่ะขนาดเกมในไอ้อันนั้นน่ะ ไคแม็กฮีโร่อะไอหมอนี่ยังฮิตเยอะเลยโอ้ยโอ้โหใคร เออนี่ ก๊อตกุลอนกิผมก็เตะก้านคอมาแล้วนะครับ เอ้ย ได้เลย เงียนได้เลยมาเรีย ฉันมาละเอ้ยมารอบนี้มาเจอกับเวิร์มที่แข็งแกร่งที่สุดเออ มันเร็วขนาดมันเร็วขนาดแยกร่างเลยเหรอเดี๋ยวนะ สู้ไม่ได้พี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย อ้าวบังอาจเอ้าแบบนี้เดี๋ยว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 กะแป๊บกะแป๊บ ฉันไม่อยากคุยกับพวกแกแล้ว มา ชอบมากเลยชอบมากเลยมันแบบเอ้าโอ้ยกล่องกล่องมันบังอ่ะพี่กล่องมันบังอ่ะพี่จ๋า เอ้ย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 อืมเส้นชัยของแกน่ะคือความสิ้นหลังยังไงล่ะเอ้ยมาไอ้นี่ไอ้นี่อีกคนนึงโอ้รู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 ้เอ้ยเอ้ยเอาวะเอาวะมาเอ้ยมาดูกันใครไว้ก่อนโอ้ยเอา ขอต่อคอมโบเลยแล้วกันนะครับน้อง มาไอ้นี่อีกตัวนึงไอ้ตัวนี้อีกตัวนึงอีกตัวนึง เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอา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 รัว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 ฮะ อืมแกแกจะเร็วเท่าฉันจริงๆเหรอเอ้ยเอ้ยขอต่อ combo ขอต่อ combo เอ้ยได้อยู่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  เอาจบจบเลยจบเลยไม่มีใครต่อ combo ข้างหลังมีแต่ลม เออนี่ผมชอบตัวนี้มากเลยเอามาเคลียร์ wave โคตรง่ายอ่ะ เออ รวมถึงเพลงประกอบของมันที่ชอบมากเลยอ่ะแต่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 โอ้ชอบมากเลยเพลงนั้นอ่ะ นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราฟาร์มกล่องก่อนเราฟาร์มกล่องก่อนผมว่า Trial คือพลังเดียวที่เราจะสามารถชนะไอ้พวกบอสได้นะครับ เออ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 เอ้ย แล้วดูทรงดูทรงนะครับผมเราจะต้องเล่นตัวของเอ่อ Trial ไม่ใช่เราต้องเล่นตัวของ เอ่อ เอ้ยเอาคู่อาลีเราต้องเล่นตัวของ Accel นะครับจนถึงเลเวลสามสิบแบบผมคาดไว้นะว่ามันอาจจะกลายเป็นร่าง booster ได้อะไอ้ร่างสีเหลืองอะ เอ้ยโอ้มีนิวเดนโอด้วย ฉันน่ะหมั่นไส้ไอ้เด็กนั่นมากเลยว่ะ ฉันไม่ชอบนายเลยว่ะเพื่อน เออ เออวันนี้เอาเนเนฟมาเปล่าเออเอามาว่ะ <laughs> มันเอามาว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวได้ได้ครับคุณ เดี๋ยวผมจะส่งคุณกลับไปร้องเพลงไดรอาได้ครับผมอ่าอ่าพี่ได้เลยพี่เดี๋ยวผมจะส่งพี่กลับไปร้องซามูไรไดรเลย อืมเอ้ยมานี่เดี๋ยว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 เจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวคุณได้ซัพพลายไดแน่นอน เฮ้ยโอ้โหเอามามาเจอเจอหน่อย ตั้งเวลาละ นะซัพพลายไดผมจะเตะซะจนผมจะเตะจนกว่าคุณจะร้องเพลงซัพพลายได มาเอ้ย เออนะโอ้โหแล้วมาอออะไรกันเยอะแยะวะเนี่ย เอาเอาแตะตายแล้วเหรอเออไม่รู้แหละไม่รู้ขอเคลียร์เคลียร์ wave ไอตัวด้านหลังก่อนเอา ซัพพลายได ไอ้นั่นไอ้นั่นยังไง โอ้โหเฮลิคอปเตอร์ถามจริง แล้ว แล้วพี่เบาพี่เบาตำรวจของผมเขาจะสู้ยังไงอะ อืมอืมเอ้ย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  มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟัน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 ชอบชอบชอบมากมากเอ้ย อุ้ยอยากเล่นให้ได้นานกว่านี้ว่ะชอบมาเลยโอ้ ป๋า เอ้ยโอป๋าโคตรเท่เลยผมไปดูฟุโตปิมา สุดยอดป๋าคือสกาวสุดยอดเลย เอ้ย มามานี่มานี่ แกสินะคือคนที่ปลุกปั่นให้ไอโชทาโร่มันเบียวอ๋อใช่ครับผมแล้วก็ไม่นานมานี้ผมได้ไปดูตัวของ อ่าอนิเมะไออะไรนะอนิเมะไรเดอร์นั่นมาแล้วนะครับผมก็ <laughs> เออ เออสำหรับผมนะครับในอนิเมะนี้สิ่งที่ดีที่สุดก็นอกจากทักเคิลแล้วก็คงจะเป็นทาโกยากินะฮะ สนุกไหมผมว่าเนื้อเรื่องก็น่าติดตามดีครับน่าติดตามดีเออไม่มีอะไรดูนมทักเคิลมามามาอย่างน้อยอย่างน้อยฮิตฮิตฮิตเฮ้ยเพิ่ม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 อัตราตัวเองเร่งเครื่องก่อนมา เอ้ย มานี่สิมานี่สิ เออนี่ สับหัวแบะลุง เอ้ยลุงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเดี๋ยวลุงเดี๋ยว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 เอ้ยจริงๆจบด้วยท่านี้ก็ได้แหละแต่ว่า วิธี วิธีอันนี้อะไรนะ เออช่างมันเถอะนี่แน่เตะพ่อผัว เออนี่ลูกเขยกำลับพ่อเขย อ่านี่คือไอตัวร้ายที่มันบอกใช่ไหมครับผม เออมาเรีย โอ้โหสกาวโคตร badass สุดๆเลย โคตร badass เลยโอ้โห ไปละ จึง แล้วนั่นก็คือการพบกันระหว่างลูกเขยและพ่อเขย ใช่ป่ะมันเรียกพ่อเขยป่ะ ไม่รู้แหละพ่อผัวเออ เสิร์ฟตีนไปมันๆนะครับผมมาทีนี้ต่อจากนี้นะครับผมก็จะเป็นในโหมดตอนจบนะครับของเกมนี้นะฮะก็จะเป็นอีเวนต์สุดท้ายนะฮะ เอาเกมดับ เอออย่าให้มีครั้งที่สอง นี่ก็จะเป็นจุดจบของเกมไรเดอร์ในโหมด story ของตัวนี้นะครับต่อจากนั้นก็ไม่มีอะไรก็เล่นวนๆกันอยู่แค่นี้แหละครับผม หรือเปล่าไม่รู้อาจจะมีโหมดอื่นอยู่ก็ได้ผมแค่ไม่รู้นะฮะมาทีนี้เออเราจะเล่นใครดีอ่ะเออใคร เอาไว้ผมกดโดนคนไหนก็เล่นคนนั้นแล้วกันนะ โอ้ยตัว secret ซะด้วย <laughs> ตัว secret ซะด้วย โอ้เล่นน้อยสุดซะด้วยโอเคเลยมา เออเรามีเงินอยู่แสนเรามีเงินอยู่หน่วยสิบร้อยพันหมื่นเจ็ดเดนโอเหรอร่างที่ชอบที่สุด เออ โอ้ยโอ้ย แม่งไม่ใช่แฟนเดนโอซะด้วยเออเอามามามาร่างกันฟอร์มแล้วกัน let's go ไปกันไอโมโมทารอส ไอ้แล้วก็เปิดมาด้วยการที่เราจะต้อง เอ้ย และนี่ก็คือตัวพิเศษสำหรับในเกมนี้นะครับผมก็คือตัวของ Decade Violent Emotion นะคะ Decade ร่าง Emo นั่นแหละมา ก็ เป็นตัวจาก Dino Movie ของ Decade ถูกไหมล่ะดังนั้นก็ตามนั้นเลยครับผม ถามว่าต่างกับ Decade ยังไงก็คือดูที่ตามันกับสีเอ่อไอสีสีนั่นของมันนะฮะ ไหนดูซิพี่กายร่างเป็นอะไรได้บ้างเพราะว่าไอหมอนี่คือตัวที่เราไม่เคยไม่เล่นและไม่สนเลยด้วยซ้ำอ่ะเออ อ่ะฮะมีร่างแลนแล้วก็ร่างร่างแอ็กใช่ไหมโอ้โอ้โอ้ มานี่ดีมานี่ดีไอโอ้โห พี่จ๋าเออ นายลองตกฉันดูไหมล่ะ เออในหมวกพวก Imagine ด้วยกันอ่ะผมบอกเลยผมชอบตัวนี้สุดแล้วเพราะมันหล่อครับผม เออนี่อ้าว นายไม่อยากตกฉันแล้วเหรอฉันเสียใจนะเนี่ย ไหนเราจะเจอใคร อ่าฮะ ก็คือในเกมนี้นะครับผมมันจะมี อ่ะได้ด่านนี้นะครับผมหลังจากที่เรากำจัดพวกบอส mini boss แล้วก็ตัวของอ่าอีโมดีเคทใช่ไหมฮะ เราก็ต้องมาตีไอ้กล่องดำตรงนี้นะครับผมเพื่อเป็นการจบด่านนี้นะฮะ ตามนั้นแหละจ้ะอือพ่ออือนี่ลุงเอาอีกแล้ว วันนี้ลุงเป็นอะไรลุงเจอผมบ่อยเหลือเกินมา เอ้ยเนี่ย อืมลุงอยากโดนผมตกหรือให้ผมตกลุงดีมา เอ้ยดีเดี๋ยวสักทีไหม เอ้ยป่าไหม เอ้ยนายลองตกฉันดูไหมล่ะ อะจุอะจุเออ เอ้ยเอ้ยพ่อพ่อใหญ่พ่อใหญ่อ่าอุ๊ยอะไรอะไรใครเออ โอ้ยน้ำลายน้ำลายเข้าคอเออนี่ฟาดด้วยกระบอง นี่นี่ อะจุอะจุบอมอ่ะโคตรชอบเลยนี่แล้วเราก็ต้องมาโจมตีไอ้นี่นะครับผม โอ้โหด้วย damage ที่น้อยนิดของเราเออนายอยากลองจะนายอยากลองที่จะอันนี้ไหม นี่แน่ เรื่อยๆนะครับผม อ่าโดยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับโดยจะมีพวก mini boss ต่างๆที่เป็นไรเดอร์โผล่ออกมา อย่างนิวเดนโอนะครับผมไอ้หลานชั่ว มานี่ดิไอ้หลานทรพี ใครสอนให้แกเอ้ยไม่ไม่คุยแล้วไม่คุยแล้วคุยกับหลานดีๆต้องคุยด้วยร่างไคแม็ก มา ไอ้หลานทรพี เออไงล็อกล็อกไหมล็อกไหม มานิวเดนไม่ใช่นิวเดนโอตัวของอ่าเดนโอ ร่างไคแม็กนะครับในเกมไม่ว่าจะจะทั้งตัวเกมอ่า City War เนาะหรือว่าเกมต่างๆอ่ะผมไม่เคยเปิดกาชาได้ตัวนี้เลยว่ะอ้าว เอ้ยออกไปก่อนออกไปก่อนเฮ้ยนี่แน่ตีดีดิ้งดิงแล้วก็ จริงๆแล้วนะครับผมผมได้ไปดูอ่า ไปดูพวกท่าต่างๆในเกมนี้มานะครับผมว่ามันต้อง มันต้องขนาดไหนนะฮะก็คือจนกว่าตัวนี้นะครับจะเลเวลยี่สิบห้าขึ้นไปนะฮะเราจะต้องมา นั่นแหละจนกว่าเลเวลยี่สิบห้าขึ้นไปอ่ะถ้าไม่ตายของเราจะกลายเป็นร่างร่างเอ่ออะไร Liner Form ปะ ใช่แหละไอ้ร่างร่างแดงๆนั่นนะฮะ ใช่ตอนนี้ก็เลยยังอยู่แค่ไคลแม็กซ์นะครับ จริงเรายังไปได้ไกลมากๆเลยสำหรับเกมนี้นะครับเกมนี้จริงๆผมมองว่าเราเรายังไปได้ไกลกว่านี้อีกนิดนึงนะคือเราสามารถเล่นปลดพวกไรเดอร์ร่างต่างๆได้อย่างเมื่อกี้นี้ Accel ของเราร่างก็ยังไม่ครบนะดีไม่ดีเราสามารถเล่นพวก ไม่รู้สิอาจจะเล่นพวกตัวร้ายได้หรือเปล่าหรือว่าพอแค่นี้ก็ไม่รู้แต่จริงๆผมอยากเล่นพวกตัวร้ายด้วยนะ เออเอเตอร์โนเออสเกลเออก็เป็นอะไรที่แบบว่าตัวขายเหมือนกันนะแต่เสียดายมากเลยฮะ ไหนเราเราเปลี่ยนฟอร์มได้ไหมผมว่าเราเปลี่ยนฟอร์มเป็นร่างเอ็กฟอร์มได้อยู่นะอ้าวโซดฟอร์ม นี่นะแก คุณบังอาจจะสู้กับตัวที่ทำให้ บันไดเกิดซีรีส์ไรเดอร์กลับมานิยมหมอจริงๆมันนิยมมานานแล้วแต่เรื่องนี้แค่ happy birthday สุดๆเฉยๆเด็กๆชอบเดนโอ มาดีจังอีจังสเอจังอ่าเอาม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 า เออเออฟาด ฟาด โอ้รู้สึกว่าแลนแลนฟอร์มโหดกว่ายังไงไม่รู้ เอ้ยอ้าวยังอยู่เหรอเออนี่เนี่ยโมทารอสโมทารอสมาเตะไปด้วยวะ เออนี่ เอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง เออยังยังไม่พอใจยังไม่พอยังซุยอยู่ เดี๋ยวนะเราเรากลายร่างได้ไหม เอ้ยมา ร่างที่ผมชอบที่สุดในร่างของดีไซน์เอาเข้าหมดในเรื่องนี้แล้ว นายก็ทำได้ดีนี่ในฐานะของไรเดอร์แต่ว่านะ นายน่ะ ไม่รู้จะพากอะไรวะเอาไปว่าลืมแล้วก็เอาไปว่าระวังหลังของนายไว้ให้ดี มา ไอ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 อีโมอยู่ไหนอ๋อไออีโมอยู่โน่นอีโมอยู่โน่น เอ้ยเอออย่านะครับร่างนี้คือร่างที่สุดยอดของผมชอบร่างเอสฟอร์มสุดๆเลยหัวแม่งโคตรมีเสน่ห์เลยในร่างในร่างทั้งหมดที่ของในร่างทั้งหมดของเดนโอนะครับผมชอบร่างนี้สุดๆละเพราะว่ามัน X นะครับผมมัน X ที่แปลว่า X ขวานน่ะเออ มันสุดตีนไปเลยอืมเอ้ยเอ้ย โอ้ยโดสโคยอ้าว ไออีโม ไม่คุยด้วยละ ไม่คุยด้วยละคุยด้วยร่าง ร่างไคลแม็กซ์ด้วยอืออือ อือ ได้ข่าวว่าเก่งมากเลยนี่ในมูวี่อะฮะ นี่แน่ เก่งปะคักเลยนี่ไอหมอนี่เนี่ยนี่ไง เอ้ยโอ้ นี่แน่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอ้ย เออเจอเจอเจอ มาเจอห้าหนึ่งเออแย่แล้วแย่แล้วพอผ่านไปสักพักหนึ่งนะครับผมเราจะต้องมาสู้กับพวกมินิบอสอนะครับผมพวกบอสไรเดอร์ทุกคนจะทำการลุมเรานะครับผมเป็นสาวน้อยในวงของพวกมันเลยนะฮะ ก็ทำอะไรไม่ได้ครับผมนอกจากแบบว่าเราก็ เราก็ต้องจัดการพวกมันนี่แหละครับโอ้ยป๋าป๋าเท่มากเลยป๋า โอ้ยไอไออีโมที่เขตไอโอ้ยโอ้ยโอ้ยแย่ละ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 นอกจากไคลแม็กก็ มีแต่ไคลแม็กเท่านั้นว่าที่ทำอะไรได้มา ฉันหวังพึ่งพลังของนายอยู่นะไคลแม็กโฟม เอ้ย เออ ไม่คุยครับผม เออดิ อ๋อโอ้แหลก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 ได้ไหมเราตีบ้านได้ไหมเอ้ยได้ได้ได้มา ไอ้บ้าน ไอ้บ้านแลกรถนี่ไอ้บ้านแลกรถ เออไอ้บ้านแลกรถใกล้แตกแล้วแตก เรียบร้อยบ้านแลกรถ จบนะครับผม อ่านี่ก็คือฉากจบของมันเอ้ยไม่นะ นี่แผนแผนหมดทั้งหมดของฉันมันจะ ไม่สำเร็จแล้วเออเฮ้ยอย่าเออโอ้บ้านะ เออแสง โอ้ย เอาละเตรียมระเบิดได้เลยเราจะระเบิดไปด้วยกัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยต้องหยุดต้องหยุดพงแม่งแล้วเอ้ยกากะตะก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 ะตีกะตะกะกะเทปะ มายานิมูโช เอ้ยน่ะเล่นตั้งนานสุดท้ายใครก็ไม่รู้ลัดอือโชทาโร่อุตส่าห์ได้เจอกับสเกลแล้วแต่ แต่แม่งต้องลาจาก เออใครไม่รู้แม่งไม่ได้ไม่ได้ลาตัวของสเกลด้วยไอ้บาร์โค้ดก็ต้องมาสู้กันเองแล้วดูว่าใครแม่งอีโมกว่ากัน มา เอ้ยเอ้ย พวกนายเอ้ยวิสาดเอาเลยทำกับเหมือนที่ทำกับคูกะอัลติเมทเอ้ยได้เลยมาอืม ฉากนี้เรียกว่าอะไรครับคุณแจ๊ด เอ้ยบัง เรียบร้อยแอคอาร์ตแอคอาร์ตแบบไม่ดูอะไรด้วยนะเออระเบิดระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ ฮึอะไรอ่ะ เอ้ยฝากไว้ก่อนเถอะ ยิง คุณแค่ เรา เราอ้าวเหี้ยขึ้นสวรรค์ไปแล้ว จบแล้วเหรอนี่จบแล้วเหรอเออใช่นั่นคือสิ่งที่คนดูแล้วผมต่างสงสัย จบเฉย โอเคนะครับผมเอ้ย เอ เลยเหรอเดนโอเลเวลเจ็ดเก็บ เอ ในด่านนี้ยังงั้นเลย ขนาดนั้นเลยนะ โอ้โหเดนโอเป็นตัวหนึ่งที่ผมไม่คิดอยากจะเล่นจริงๆนะครับเพราะว่าเออนั่นแหละไม่ได้ไม่ไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะแต่ว่าเออเฮ้ยจบง่ายดีว่ะ อ่าจบไปแล้วนะครับผมสำหรับในเกม Kamen Rider Battride War นะฮะ ก็ ในส่วนของ cutscene ตรงนี้นะครับผมไม่รู้ว่ามันจะ มันจะส่งท้ายยังไงให้เรารู้สึกว่าตัวเกมมันจบแล้วจริงๆเพราะจากความรู้สึกของผมมันเหมือนเกมมันยังไม่จบยังไงไม่รู้เลยนะฮะ ก็หวังว่า cutscene ของหลังจบไอ้ตัวของ cutscene ที่มันแบบว่าขึ้นเครดิตทีมงานทุกคนตรงนี้นะฮะมันจะ ให้เราได้รู้ว่า จริงๆแล้วเกมนี้มันมีอะไรอยู่หรือเปล่า เพราะว่าตามในเรื่องของมันเนาะก็คือนั่นแหละทำเพื่อเอาวิญญาณลูกมาอยู่ใน ในระบบอะไรสักอย่างนี่เพราะลูกเป็นโคม่าใช่ไหมผมอยากจะเห็นฉากที่แบบว่า นั่นแหละตัวละครที่เป็นตัวร้ายที่สร้างไอ้ระบบนี้ได้เจอกับลูกเขาในโรงพยาบาลน่ะผมอยากจะเห็นไอ้ระบบแบบนั้นน่ะ เราจะเราจะได้เห็นไหมผมผมขอ time skip ได้ไหมพี่ พี่เล่นเลียงตั้งแต่คูกะอากิโตริวคิไฟซิเบล พี่คีคาบุโตเดนโอคิวาติเซแบบนี้ เอ้ยมาก็เรียงกันไปเรียงกันไปตามระบบครับ เรามาดูกันว่า cutscene ของเกมนี้จะเป็นยังไงนะฮะ นะฮะก็จะมีกาแท็กนะครับผมที่เรายังไม่ได้เล่น อ่านี่ไงร่างไรเนอร์ฟอร์มก็สำหรับเกมนี้นะครับถามว่าอิ่มเอมกับมันไหมก็ อร่อยอยู่นะเป็นเกมหนึ่งที่รู้สึกว่าสนุกมากเลยก็ดีใจมากเลยที่ได้เล่นนะฮะเพราะว่า สมัยก่อนนะเกมที่จะเล่นอะไรแบบนี้มันจะต้องซื้อเครื่องมาใช่ไหมแล้วนั่นแหละว่าด้วยความที่เทคโนโลยีมันตามไม่ทันน่ะสมัยก่อนน่ะเราอยากเล่นเราก็ไม่ได้เล่นนะฮะเล่นได้มากสุดก็จะเป็นพวกอ่าไอเกมเกมริวคีอ่ะริวคี ริวคีที่มันเป็นบิตเลยอ่ะเออจะได้เล่นเกมนั้นนะฮะแล้วค่อยพัฒนาขึ้นมาเล่นเป็นตัวของ พี พี เอส พี พี นะ แล้วก็นั่นแหละครับผม ล่าสุดก็คือได้มาเล่นเป็นตัวของเกม พี เอส สาม นะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีใจมากๆเลย เพราะสมัยก่อนนั่นแหละได้แต่ดูพวกพี่ๆยูทูบเบอร์เขาเล่นกันแต่เราไม่มีโอกาสได้เล่น ตอนนี้ก็ได้มีโอกาสได้เล่นแล้วนะฮะ ก็เป็นเกมนึงที่ไม่แย่เลยนะครับ หายากมากเลยนะเกมที่มันสนุก สนุกแล้วกลับมาเล่นใหม่แบบนี้ในสมัยแบบนี้ด้วย เออ เราจะเล่นกันในภาคภาคสองไหม เราจะเล่นภาคสองต่อไหม หรือเราข้ามไปเล่น Genesis เลยดีกว่าไหม เออ นั่นแหละครับผม ผมตั้งใจว่าเดี๋ยวเราไปเล่นภาค Genesis ต่อกันเลยดีกว่านะฮะ นั่นแหละเพราะภาคนั้นมันมันมีไรเดอร์เยอะกว่า ไม่ใช่ไรหรอก มีทั้งตัวของภาคไกมุอะไรแบบนี้ด้วย ผมอยากจะเล่นคิดว่ามีอาร์มแล้วก็ร่างผลไม้รวมนะฮะ เออ ใช่ แล้วแล้วเมื่อไหร่เนี่ย แล้วเมื่อไหร่ แล้วเมื่อไหร่ลำขนาดนี้ เมื่อไหร่ เอ้ยนะละเวิร์มละเวิร์ม เอ้ยเนี่ยตีน เอ้ย นี่พ่อใหญ่ จี เอ็ม จี เอ็ม จี เอ็ม ครับ เอ้ย นก นกนางนวล เอ้ย นี่ฉากหักหลังที่ดีที่สุด เอ้ย ฉากพบปะ ไหนไหนไหนมี cutscene ไหม อ่านำเสนอด้วย
お父さんとお母さんが起きなさいって。
เอ้ย
それからね、
เอ้ย
仮面ライダーが頑張れって
เอ้ยน้องฟื้น
僕のこと応援してくれたんだ。本当にいるんだよ、仮面ライダーって。
<laughs> เฮ้ยเฮียนี่เฮียแม่งน้ำตาไหลว่ะ เฮ้ยน้ำตาไหลจริง เออ น้ำตาไหลจริงว่ะ เฮ้ย ก็นะครับผม หลังจากที่นั่นแหละ ตามที่เราได้รู้เนื้อเรื่องแล้วแหละผม น้องที่เป็นลูกของเออคนทำระบบฟื้นจากโคม่านะครับผม เพราะว่านั่นแหละไรเดอร์ เออไรเดอร์เป็นคนช่วยนะครับ ไม่รู้ว่าช่วยได้ยังไง ไม่รู้ว่าอะไรช่วย แต่ไรเดอร์เป็นคนช่วยว่ะ ก็ตามนั้นแหละนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่เข้ามาดูจนถึงตอนนี้นะครับ ก็เออ นะครับผมจบไปแล้วสำหรับในเกมนี้นะครับ ไม่รู้จะเล่นอะไรดีอะต่อจากเนี้ยก็คงจะเล่นหาอะไรเล่นไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่ามันจะจะหาได้ยิ่งกว่านี้นะครับ นี่ไงดูเหมือนเรายังปลดล็อกอะไรได้ไม่ถึงไหนเลยเลยอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง เออ ยังไปต่อได้อีก เออ อย่าเพิ่งขึ้นภาค Genesis นะครับ ก็ตามนั้นเลยครับ คนดูทุกคนฮะ สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนผมนะครับ ก็สามารถจะกดที่ลิงก์ทิปมีที่อยู่ในใต้ description หรือในคอมเมนต์ที่ผมจะแปะไว้นะฮะ เริ่มต้นที่ สิบ บาท และชื่อพวกคุณจะอยู่ท้ายคลิปประจำเดือนนั้นเลยนะฮะ ก็ตามนั้นแหละจ้ะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนถึงจุดนี้นะครับ แล้วก็เกมนี้เราก็คงจะแอคอาร์ตอะไรกับมันได้แค่นี้แหละ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไลหน้า บ๊ายบายครับผม